ซาก็มีชื่อภาษาจีน
ชื่อว่าอะไรครับ
หน้าหลิน
หน้าหลิน
เหมือนที่ครูเห็น
หน้าลิง
ไม่ใช่
โอ๊ย
เปลี่ยนอย่าชื่อหน้าหลินเลยชื่อนี้ดีกว่า
ชื่อ
อะไรดี
หน้าผี
คือคนไทยเราเนี่ยมีเสียงเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคนจีนก็ไม่สามารถออกเสียงได้บางตัวอย่างเช่นเขาจะไม่มีตัวบอใบไม้ไม่มีตัวดอเด็ก
เขาไม่มีดอเด็กแล้วเขามีดอผู้ใหญ่บ้างไหมคะ
ตั้งชื่อให้มันดูดีมีเสน่ห์หล่อดึงดูดเพศตรงข้าม
เดินแล้วดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย
ใช่ครับ
งั้นจุกจิ๋มเลยไหม
สมัยเนี้ยเขาก็จะมีคำพูดเยอะแยะเลยค่ะอาจารย์นกอะค่ะ
ครับ
นกอะ
นกเหรอฮะ
จ้ะจิกจิกจิกแล้วผู้ชายไม่เอาเราเราก็เลยกลายเป็นนก
นกเนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าเหนียวสมมติเราบอกว่าเฮ้ยเรานกอีกแล้วก็เอ้ยอะไรวะเหนียวอีกแล้วนะเอะเหนียวเอะเหนียว
ถ้านกอยู่ไกลๆเราก็จะพูดว่าเหนียวไก่ ภาษาอังกฤษเขายังมีแบบว่าเฮ้ย close ประตูซิเราสามารถใช้ทับศัพท์ได้เฮ้ยปี้ประตูปี้ประตู ปี้เหมือน
ไม่ได้
ถ้าเปลี่ยนเราเปลี่ยน
ปี้คือปิด
ไม่ได้ปี้ประตูไม่ได้
ปี้ประตูไม่ได้ถ้าปี้ครูโอเค
เฮ้ย
นะ
บนโลกแกนี่ไม่มีพวกฉันอยู่เลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็บอกแล้วว่า
แล้วเตรียมมีดมาให้กะให้อาจารย์ฟันเต็มที่เลยเจ๊
ฟันไม่เท่าไหร่จะให้แทงอะดิ
มันก็ต้องมีบ้างเพราะว่าแบบมาเรียนหนังสือก็ต้องใช้ 2B แต่ถ้าอยากมีชีวิตดีๆต้องมี2เรา